สวัสดีครับได้เวลาข่าวนอกลู่นะครับ Noklu ข่าวแรกไปที่จังหวัดชัยนาทครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทครับคุณสุทธิพงษ์จุลเจริญท่านเนี่ยครับ เป็นประธานแถลงข่าวแนะนำอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเพราะว่าที่นี่ครับเป็นบ้านเกิดของขุนสรร หนึ่งในแกนนำวีรบุรุษบ้านบางระจันรบกับพม่าครับ ดูนะครับจัดขบวนพาเหรดแห่รอบอำเภอครับสวยงามมาก ทุกคนแต่งตัวย้อนยุค ตลาดสมัยก่อนโน้นก็เป็นตลาดย้อนยุคอาหารก็ย้อนยุคครับ หลังจากนั้นก็จัดการแถลงข่าว งานนี้ครับแกนนำ3ท่านที่เป็นผู้แถลงข่าวก็คือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านนายอำเภอสรรบุรีแล้วก็ผู้อำนวยการท่องเที่ยวของชัยนาท โปรดสังเกตนะครับตอนแถลงข่าวนั้นมีขุนสรรยืนนิ่งอยู่ข้างหลังด้วยครับ นี่คือวีรบุรุษนักรบของแม่น้ำน้อยเขาเลยครับ แต่เนื่องจากแถลงกัน3คนครับยาวมาก ขุนสรรอายุเกือบ70ปีแล้วโอ้โหเมื่อยเหลือเกินครับพอแถลงข่าวเสร็จครับดูสภาพขุนสรรครับ นั่งหมดสภาพครับบีบนวดให้ตัวเองมันเมื่อยจริงๆหิวอีกต่างหากครับ ร้องขออาหารเลยครับ มาดูครับมาเลยครับมีทั้งน้ำแล้วก็ผัดไทยมีคนป้อนให้อีกต่างหาก Noklu ต่อมาไปที่จังหวัดมหาสารคามครับ โรงพยาบาลประจำจังหวัดมหาสารคามครับจัดการแข่งขันกีฬาสีให้บุคลากรได้ออกกำลังกายได้เล่นกีฬาและสร้างความสมัครสมานสามัคคีกันด้วยครับ พาเหรดสนุกสนานครับการแข่งขันก็สนุกสนาน กีฬามีหลายอย่างแต่เริ่มต้นด้วยการแข่งขันเตะปี๊บของผู้บริหารเอาปี๊บมาตั้งและโปรดสังเกตครับ ที่ปี๊บแต่ละใบนั้นเขียนชื่อโรคไว้เลยครับสารพัดโรคเลยครับเตะโรคให้ไปไกลๆ ผู้บริหารท่านใดที่มีภรรยามาเชียร์ด้วยก็จะมาบีบมานวดครับให้กล้ามเนื้อคลายตัวจะได้เหวี่ยงขาได้แรงๆเตะได้ไกลๆจะได้เป็นแชมเปี้ยน ดูครับแม่ คนที่ไม่มีภรรยายังไม่แต่งงานก็นวดเองก็แล้วกันครับไม่มีใครนวดให้ แล้วการแข่งขันเตะปี๊บก็เริ่มขึ้นแล้วครับ โอ้โหแข็งแรงพอกันเลยครับ ผลการแข่งขันปรากฏว่าเตะได้ไกลเท่ากันอย่างไม่น่าเชื่อ แต่พอตรวจสภาพปี๊บแล้วปรากฏว่าที่ชำรุดมากที่สุดก็คือปี๊บใบเนี่ยครับ คนเตะก็คือนายแพทย์สุนทรยนตระกูลผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาสารคามภรรยาผอ.โรงพยาบาลหยิบปี๊บมาดูครับโอ้เห็นแล้วก็ตกใจว่าทำไมถึงบุบมากขนาดนี้ มีคนถามว่าทำไมสามีจึงเตะไกลนักฟังคำตอบ
สงสัยคิดว่าเป็นเมีย
ภรรยาก็เข้าใจจริงๆครับบอกว่าเพราะสามีเห็นปี๊บเป็นใบหน้าของตัวเองจึงเตะได้ไกลมาก Noklu สุดท้ายไปที่จังหวัดปทุมธานีครับ โรงพยาบาลจังหวัดปทุมธานีครับ จัดวันนัดพบสื่อมวลชนและผู้สื่อข่าวครับ งานนี้ก็ถือว่าเป็นการเลี้ยงอาหารพบปะแลกเปลี่ยนความเห็นกันนะครับในช่วงปีใหม่ โรงพยาบาลเป็นเจ้าภาพครับ อาหารก็เต็มที่ ความบันเทิงก็เต็มเหนียวครับ ดูอาหารนะครับอาหารของโรงพยาบาลนั้นต้องเป็นอาหารสุขภาพครับ ข้าวที่เห็นนะครับเป็นข้าวกล้องแล้วก็ปลอดสารเคมี หลังจากรับประทานอาหารเสร็จแล้วครับก็มีการขับกล่อมกันนะครับ ทั้งแพทย์พยาบาลบุคลากรร้องเพลงให้ผู้สื่อข่าวฟัง การแสดงก็มีครับ และตอนทำพิธีต้อนรับอย่างเป็นทางการ บุคลากรทุกฝ่ายนะครับโดยเฉพาะสุภาพสตรีตั้งแถวครับรับสื่อมวลชน เนี่ยครับเป็นแถวยาวทีเดียว และช่างภาพก็ช่างสังเกตนะครับบอกว่ามีเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลท่านหนึ่งครับสวยเป็นพิเศษสวยกว่าใครครับ น้องหมูครับคนนี้ครับ เป็นเภสัชกรของโรงพยาบาล แม่สวยเข้าตาครับพอเห็นสาวงามสวยเข้าตา ช่างภาพของข่าวนอกลู่ก็เข้าไปถามสิครับอยากทราบชื่อถามว่าน้องชื่ออะไรคะ ฟังเธอตอบครับ
ครับน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อชูศักดิ์ นิลกุลค่ะ ชื่อชูศักดิ์ นิลกุลค่ะ
น้องหมูตอบว่าเธอชื่อนายชูศักดิ์ครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ข่าวนอกลู่